สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าคอนเฟลกธัญพืชเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับ มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราไปฟังจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี และช่วยรักษารูปร่างให้สมส่วน เพราะมีเส้นใยอาหารสูง จึงช่วยลดการดูดซึมไขมันได้ อัลมอนด์ ช่วยชะลอประสาทตาไม่ให้เสื่อมไว และช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเลือดได้ ลูกเกด ช่วยบำรุงกระดูก และทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ปกติ
เรามาลองทานกันดูนะครับ อืม เป็นคอนเฟลกธัญพืช ทานกับนมถั่วเหลืองนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ สำหรับเช้านี้
พิเศษสุดๆ กับราคาสุดคุ้ม ขนาด หกสิบ กรัม ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท ซื้อ สาม ชิ้น ราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น และ สามสิบ กรัม ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย เป็นของที่มีประโยชน์ มีคุณค่าทางโภชนาการมากนะครับ แล้วก็มีราคาถูกนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีความเร่งรีบไปทำงานแต่เช้า ก็สามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนัก หรือมีโรคประจำตัว ก็สามารถรับประทานอาหารชิ้นนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก เพจ คอนเฟรกธัญพืชเพื่อสุขภาพนะครับ